ครูมีแต่ให้ กินฟรีอยู่ฟรี ร้อยล้านตรงไหน เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่ถูกถกเถียงกันในโลกโซเชียลอย่างแพร่หลาย หลังจากมีแฟนเพจ Facebook เพจหนึ่งออกมาแอบอ้างและเผยแพร่ข่าวปลอมว่า ครูอ้อยเข็มทิศชีวิต หรือทิตินาถ ณ พัทลุงนั้นโดนหมายจับ และมีค่าหัวสูงถึง ห้า ล้านบาท อีกทั้งยังบอกว่าครูอ้อยหลบหนีอยู่ที่ต่างประเทศ ไม่สามารถกลับไทยได้ แต่ข่าวดังกล่าวด้านรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้ออกมายืนยันว่าเพจป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ กปปค หรือเพจที่ประกาศจับครูอ้อยเข็มทิศชีวิตนั้น เป็นเพจปลอมเพจปั่น และกำลังดำเนินการปิดเพจ ส่วนการออกหมายจับครูอ้อยไม่เป็นความจริง ไม่มีการออกหมายจับ และสืบเนื่องจากตุ้ยตุ๋ยพุทธชาติหรืออาตุ๋ยนั้นได้ออกมาแชร์อุทาหรณ์ว่าถูกลัทธิครอบงำ ไม่มีเพื่อนคบ เลิกแฟน สูญเสียเงิน เสียงาน แต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว อาตุ๋ยได้เล่าย้อนประสบการณ์นั้นว่า เราก็นึกว่าสิ่งที่เราเคยอยู่ เคยมีความสุข เล่นกับน้อง มาทำงานในวงการบันเทิง ตอนนั้นมันกลายเป็นของที่มันไร้สาระ มันเป็นงานอะไรก็ไม่รู้ เราไม่ควรทำ การทำสิ่งนั้นมันเป็นเรื่องที่ไม่ดี ไม่ควรรับงาน ไม่ควรมายุ่งกับคนพวกนี้ที่ไร้สาระ มันได้ถูกกรอบความคิด แต่เราก็โง่เองด้วย ไม่มีใครมากรอบความคิดเราได้นะ ถ้าเราไม่ได้มีวิบากเก่ากับเขา ซึ่งชาวเน็ตหลายคนก็เชื่อมโยงและมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ไปถึงครูอ้อยเข็มทิศชีวิต จนล่าสุดครูอ้อยได้ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งหลังตกถูกโยงเป็นข่าว โดยระบุข้อความที่มีเนื้อหาเบื้องต้นว่า ความจริง การที่ตุ๋ยได้ไปออกรายการแล้วทำให้คนที่ได้ฟัง และสื่อจำนวนมากเผยแพร่ข่าวออกไป มาเข็มทิศ เสียเงินร้อยล้าน เป็นหนี้ห้าสิบล้าน ซึ่งเป็นความเท็จ ความจริงคือ หนึ่ง ตุ๋ยไม่เคยให้เงินครูในทางใด หรือค่าเรียนอะไรก็ตาม มาอยู่ฟรี พักฟรี กินฟรี เรียนฟรี โดยไม่เคยเสียค่าใช้จ่าย ค่าเรียน หรือค่าใดๆที่จ่ายให้ครูอ้อยแม้แต่บาทเดียว ไม่เคยให้ทั้งค่าเรียนหรือให้โดยเสน่หา ไม่เคยเงินร้อยล้านของตุ๋ย มีตอนไหนไม่เคยเห็น ถ้ามีหรือเคยให้ขอดูหลักฐาน โปรดไปถามเขาชัดๆ เคยให้เงินครูอ้อยร้อยล้านจริงไหม ให้เขาตอบมา เขาอาจจะบอกว่าไม่ได้พูด ข้อสอง หนี้ห้าสิบล้านไม่ได้ให้ครู ไม่เกี่ยวกับครู ตุ๋ยหาที่อยู่ แล้วไปซื้อคอนโดจากโครงการที่สาทรประมาณ สี่สิบ ล้าน อยู่มาถึงตอนนี้เกือบ สิบ ปี ไปถามเขาใหม่ หนี้ห้าสิบ ล้าน คือค่าบ้าน คอนโดที่ตัวเองอยู่มาเกือบ สิบ ปีใช่หรือไม่ ข้อที่สาม ปี สองห้า ห้าหกศูนย์ วันที่ตุ๋ยกลับจากศรีสัชนาลัย ครูบอกตุ๋ยว่าไม่ต้องมาเจอกันอีก ขอยุติการคบกันแค่นี้ และตุ๋ยจะมาหาครูที่บ้าน ครูจึงออกไปพักที่โรงแรมสุโขทัยคนเดียว และเขียนกลับมาบอกในกลุ่มไลน์ โดยมีน้องสาวครูและตุ๋ยอยู่ ว่าครูขออนุญาตไม่เอาแล้ว เลิกคบกัน ครูพอแค่นี้ เพราะครูเชื่อว่าทุกคนควรมีสิทธิ์ขอยุติความสัมพันธ์ และต่างคนต่างไปมีชีวิตของตัวเอง โดยไม่ต้องออกมาให้ร้ายกัน ตลอดเวลาที่ผ่านมาครูเงียบเฉยมาตลอด แม้จะถูกพาดพิง ไปถามตุ๋ยได้ว่าวันนั้น ทางไลน์ ครูไลน์หาจากที่โรงแรมที่ครูไปพัก ครูขอเลิกคบกัน แล้วตุ๋ยบอกว่ารักครูเหมือนแม่ จริงหรือไม่ จากนั้น ครูไม่เคยพบตุ๋ย พูดคุยหรือติดต่อกันอีกตลอด หกถึงเจ็ด ปีที่ผ่านมา การสอนครูไม่สอนมาหลายปี แต่ตอนที่สอน ครูสอนให้รักครอบครัว รักพ่อแม่ กตัญญู ภรรยา ให้เคารพสามี สามีให้รักภรรยา คิดดี พูดเรื่องดีๆ เอาชีวิตไปทำเรื่องดีๆ ตั้งเป้าหมายที่ดีงาม แล้วไปทำให้สำเร็จ คนที่มุ่งร้ายต่อครู โจมตีครูมาตลอด สิบ กว่าปี ซึ่งก็อยู่เบื้องหลังการปั่นข่าวครั้งนี้อีกเหมือนกัน ครูยังไม่ได้เริ่มจัดการ เรียกการกตัญญูต่อพ่อแม่ ทำงานให้มีคุณภาพ เรียกให้เสี้ยมเสียน่ารังเกียจว่าเป็นลัทธิ การที่เรารักพ่อแม่ กอดท่าน กตัญญูต่อท่าน สามีภรรยาควรรักกันอย่างซาบซึ้ง เข้าใจต่อกัน และคนทุกคนควรมีโอกาสทำความฝัน ที่จะเลี้ยงดูพ่อแม่และครอบครัวให้ดี ต้องถูกตราหน้าว่าเป็นลัทธิหรือ ปัจจุบันครูไม่สอนแล้ว เพราะบทเรียนฟรีที่ครูทำไว้ให้มีมากพอ และครูก็อยากใช้เวลาสงบสุขของตัวเอง ตลอดเวลาที่เราเคยคบกัน ตุ๋ยไม่เคยแสดงหลักฐานการมีร้อยล้านให้ดู และไม่เคยมีเหตุเสียเงินร้อยล้านใดๆ ดูจากสเตทเมนต์ธนาคารของเขาได้ แต่หลังจากครูเลิกคบตุ๋ยแล้ว เขาไปเสียเงินกับใครที่ไหน ครูไม่เกี่ยวและไม่ทราบ สุดท้ายแม้ครูไม่ต้องการเป็นเพื่อนกับตุ๋ย แต่ครูก็มีความปรารถนาดีและเห็นใจตุ๋ยเสมอ คนบอกว่าตุ๋ยเล่าในรายการว่าลำบาก เงินหมด เป็นหนี้ ครูก็ขอเอาใจช่วยให้ตุ๋ย พ้นจากเคราะห์กรรมวิบาก พ้นเคราะห์พ้นโศก โรคภัยเสนียดจันไรเวรกรรม